รายวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของประเภทของข้อมูลในคอมพิวเตอร์กันนะคะ ประเภทของข้อมูลหรือ Data มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ข้อมูลประเภทแรกเป็นข้อมูลชนิดตัวอักษรหรือข้อความ ภาษาอังกฤษเรียกว่า text ข้อมูลชนิดตัวอักษรหรือข้อความ text เป็นข้อมูลที่ประกอบด้วยตัวอักษร จะเป็นภาษาไทยหรือภาษาต่างประเทศก็ได้ เช่น ชื่อสกุล เลขบัตรประชาชน ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ หรืออื่นๆ กรณีที่เป็นตัวเลขต้องเป็นตัวเลขที่ไม่สามารถนำมาคำนวณทางคณิตศาสตร์ได้ ข้อมูลภาพ ข้อมูลภาพหมายถึงข้อมูลที่เป็นภาพในลักษณะต่างๆที่เรามองเห็น ซึ่งอาจเป็นภาพนิ่ง ภาพวาด ภาพถ่าย หรือจะเป็นภาพเคลื่อนไหว เช่น ภาพจากคอมพิวเตอร์ ภาพจากโทรทัศน์ ภาพจากวีดิทัศน์ เป็นต้น ข้อมูลตัวเลข ข้อมูลที่เป็นตัวเลข คือข้อมูลที่ประกอบด้วยตัวเลข ศูนย์ถึงเก้า ที่เราสามารถนำมาใช้คำนวณได้ หรือนำมาประมวลผลได้ เช่น ราคาสินค้า คะแนนสอบวิชาต่างๆ จำนวนเงิน เป็นต้น ข้อมูลเสียง ข้อมูลเสียงคือข้อมูลที่เกิดจากการได้ยิน เช่น เสียงคนพูด เสียงเพลง เสียงดนตรี เสียงสัตว์ร้อง เสียงปรากฏการณ์ธรรมชาติ หรือเสียงจากอุปกรณ์ต่างๆ ที่สามารถแสดงผลข้อมูลในรูปแบบเสียงได้ เช่น วิทยุ แผ่นซีดี โทรทัศน์ เป็นต้น ข้อมูลมัลติมีเดีย เป็นข้อมูลที่ประกอบด้วย เสียง ข้อความ ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว มีลักษณะเป็นวิดีโอบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ หรือเป็นบทเรียน บทเพลง เป็นต้น ข้อมูลประเภทนี้จะใช้เนื้อที่ในหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์เป็นจำนวนมาก จบเนื้อหาเรื่องประเภทของข้อมูลนะคะ เดี๋ยวเราไปทำใบงานกันเลยค่ะ